ร้อนนี้ไอเทมเด็ดที่ต้องมี Kanto Power ขอนำเสนอนี่เลยค่ะ พัดลมแบตเตอรี่ไร้สายเรามีให้เลือกสรรถึง สี่ ขนาดเลย รุ่นแรกนะคะ ขอนำเสนอน้องจิ๋ว ห้า นิ้วของเราค่ะ นี่เลย สามารถปรับได้นะคะ จะเงยจะก้มได้หมดเลยนะคะ เล็กๆกระทัดรัดพกพาได้สะดวกสบายมากๆเลย แต่ถ้ายังไม่สะใจนะคะ ขอนำเสนอรุ่นถัดไปค่ะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ มาในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นอ่าสามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย เย็นฉ่ำชื่นใจมากๆ รุ่นนี้ขายดีฮอตฮิตมากๆค่ะ หมุนได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะสำหรับความแรงของลม และพิเศษมากๆในรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าน้องเขาจะมีไฟมาให้ในตัวนะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้านข้างแบบนี้เลย มาในราคาเพียง หนึ่งหกเก้าศูนย์ เท่านั้นเองนะคะ พี่ใหญ่ของเรานะคะ จบๆเลยรุ่นนี้ขนาดถึง สิบสาม นิ้วนะคะ เย็นฉ่ำชื่นใจมากๆ เขาสายได้ด้วยนี่นะคะ ปรับความเร็วได้ความแรงได้นะคะ ใครที่มองหาพัดลมดีๆนะคะ แบตเตอรี่ไร้สาย Kanto Power ของเรานะคะ มีให้เลือกสรรถึง สี่ ขนาดเลยค่ะ สามารถเข้าไปช็อปได้นะคะ ผ่านเว็บไซต์ Kanto Power ของเราได้แบบออนไลน์แล้ววันนี้นะคะ เมื่อซื้อครบ หนึ่งพัน บาทรับไปเลยส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับนะคะ ส่งฟรีให้อีกต่างหากนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้ว และท่านใดนะคะ ที่เลือกซื้อพัดลม Kanto ของเราไปแล้วเนี่ย เรามีการรับประกันน้องพัดลมของเราเนี่ยให้ยาวนานถึง หก เดือนเลย แล้วก็ฟรีค่าแรงช่างนะคะ ในการซ่อมบำรุง หก เดือนเช่นเดียวกันค่ะ เรามีช่างนะคะที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการซ่อมบำรุงคอยดูแลให้บริการลูกค้าของเราทุกท่านนะคะ ที่ศูนย์บริการแคนโต้นะคะ มีมากกว่า สามสิบสาม สาขาทั่วประเทศเลย ท่านใดนะคะที่อยากจะเข้าไป test นะคะ หรือว่าไปดูน้องก่อนเนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยนะคะ ที่ Kanto ของ Power ของเรานั่นเองค่ะ